พาไปดูสัตว์หายากค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่เขาร่อน เราแทบจะไม่เคยได้เห็นเลยนะคุณผู้ชมคะ แต่ว่าที่นี่เขามีค่ะ ที่อำเภอเมืองสตูลบนเกาะราวีค่ะ บ่างร่อนค่ะคุณผู้ชม
อืม
บางบางบางนี่นี่นี่กลืนกลืนกับต้นไม้หน่อยแต่ว่าเห็นเห็นน้องไหมคะ เห็นน้องไหมนี่ขยับตัวแล้ว บ่างค่ะ ออกมาโชว์เนี่ยลักษณะก็คือแบบมาเกาะต้นไม้แล้วเดี๋ยวเขาเตรียมจะบินแล้วนะนี่จังหวะนี้อ้ากลางตัวเหมือนอย่างนี้แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเขาบิน จังหวะเจ๊ปุ๊บมาแล้วมาแล้ว ร่อนจากต้นนั้นมาต้นนี้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้ที่อุทยานแห่งชาติหาดทรายขาวบนเกาะราวีนะคะ เขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตาอำเภอเมืองสตูลค่ะนักท่องเที่ยวเขาตื่นเต้นใหญ่เลย จังหวะนี้ วุบเขาให้นี่จังหวะร่อนมากลางกลางเหมือนแบบมีตัวเป็นเหมือนมีผ้าใบประจำตัว แล้วก็ร่อนจากต้นนู้นมาต้นนี้นะคะ บ่างหรือน้องพุงจง
เออมีสองตัวนะเออสามตัวเหรอ
มีสามตัวค่ะพี่แป๊ะค่ะตัวใหญ่สองตัวตัวเล็กตัวหนึ่ง
กลมกลืนเนาะกลมกลืนเนาะ
ใช่เขาก็ธรรมชาติเขานะคะเขาก็ต้องแบบเอาตัวรอดของเขานะกลมกลืนกลืนไปสามตัวตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่สองตัวคาดว่าน่าจะเป็นครอบครัวเพราะว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยติดอยู่กับแม่นะคะที่ลำตัว เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะอยู่บนต้นไม้สูงค่ะลักษณะคล้ายกระรอกบินแต่เขาเป็นบ่างนะคุณผู้ชม
อืม
ก็จะมีพังผืดเชื่อมแขนขาลำตัวติดกันหมดเลย
ครับ
ทำให้ร่อนจากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งได้มักจะหากินกลางคืนกินใบไม้ดอกไม้ผลไม้แต่นี่มาให้ดูตอนกลางวันค่ะคุณผู้ชม
ครับ
นี่บนหาดทรายขาวบนเกาะราวีนะคะอันนี้เป็นพื้นที่
อืม
อืม
ที่บ่างอยู่ตามธรรมชาติแล้วช่วงนี้เห็นเขาบอกว่าเจอบ่อยเจอบ่อยขึ้นหลังจากอุทยานเนี่ยปิดเกาะฟื้นฟูไปช่วงหนึ่งและเนี่ยสัตว์ป่าเขาก็กลับเนี่ยมีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
อืม
ตอนนี้เปิดให้เข้าไปเที่ยวชมแล้วนะคะเห็นบอกว่าในพื้นที่มีอยู่ประมาณ ห้าหก ตัว
คุณประจง
จากจังหวะร่อนไปแล้ว
คุณประจง
ครับ
ผมถามหน่อยเถอะ
ว่า
ผมก็ไม่เข้าใจนะ
อืม
ทำไมเขาบอกว่าเนี่ยมันมีสำนวนหรือสุภาษิตบอกว่าบ่างช่างยุไอ้บ่างนี่มันช่างยุเหรอ
โอ้โฮ
ฮะ
มันบ่างเดียวกันเปล่าเนี่ย
ฮะมันบ่างไหนอ่ะเขาบอกว่าบ่างช่างยุไม่ใช่เหรอ
คือ อันนี้มันเป็นที่สงสัยพี่แป๊ะ
เหรอ
ครับ
บ่างช่างยุหรือบ่าวช่างยุ
เหรอ
เพราะว่างองูกับวอแหวนนะพี่
อ๋อ
มันอยู่
เออ
บ่าวช่างยุ
บ่าวเนี่ยก็คือแบบนายคะ เมื่อวานนะคะข้างบ้านเขาบอกว่าคุณนายเนี่ย
อ๋อ ไอ้เราก็ได้ยินว่า ได้ยินว่าบ่างบ่างมันพูดไม่ได้
<chuckles>
เคยเคยเคยได้ยินบ่างช่างยุเหมือนกันแต่
จะไปยุตรงไหนเออเหรอ
เออ
บ้างก็บอกว่าบ่าวช่างยุ
บ่าวช่างยุ
ค่ะ
ไอ้บ่างนี่มันจะไปยุได้ไงเนี่ยมันบินไปบินมาอยู่เนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ เออใช่มันไปยุใครตรงไหนเขาให้
เออ